พี่เคยได้เรทเท่าไหร่คะ
ปกติผมก็เที่ยวอยู่500ถึง800นะครับ
โอ้โห สัก2,000ได้ไหมคะ
เต็มที่800ได้ไหมครับ เดี๋ยวผมเบิ้ลให้เลยครับ เดี๋ยว น้องอย่าเพิ่งไปน้อง
เที่ยวไหมคะ
ฮะ
เที่ยวไหมถูก
รวมค่าห้องเท่าไหร่ครับ
120
ห้องแอร์หรือห้องพัดลมครับ
ลมก็ได้แอร์ก็ได้ แอร์120พัดลม80
ฮะ ห้องแอร์120พัดลม80
พัดลมน้ำจะไม่ค่อยไหลเท่าไหร่ เที่ยวไหม พี่เที่ยวไหม
พัดลมน้ำไม่ค่อยไหล <laughs> อ๋อ เอาไปไปครับไปไป นี่ขึ้นกระโปรงหลังเลยครับ